สวัสดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องบัตรสุขทุกคนเด้อสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องบัตรสุกเด้อพี่น้องวันนี้บ่าบบี้ก็บัตรสุกสิมากพากบกเนาะมากพี่น้องไปพากบกมาหน้าอันไหนมาหน้าไอ๋เต่ามากพากบกมันจะมีอีกบ่เนาะไปเอ๋ยเต่าไปจะคล้องหน้าว่ามีมาดินหน้าเอ๋ยเต่าพี่น้องมาเรียนไปไปไปกันเลยพ่อแม่พี่น้องเด็กก็บอกบกพี่น้อง

cũng là phi bì đúng không? từ từ mà cái hiền rồi từ từ mà cái hiền rồi bơ ở đòn mà cái gì trái bì mà vừng cô nhân cô một nhàng được thua mẹ thua tiền năm đăng trời ỉ nó cái đó gì bà bơ ổi bì đó nó sẽ lún đi không ngay không sốt khu mua khu một mốc để băm พยายานได้เอาเข่าเป็นปีคุณนะจังเบิดมันพ้นโคกมแเจ็บไอ้นนี่บกบกตอพีเออบกบกเฮ้ยนาขวัญตกอู้บกบกแล่สู้ใส่ใส่ตกขนัญตกนี่นี่บกบกเลยังตันี่บกบกกันท่านผู้ทมงขนัตกเด้อมาเป็นมาหายไป็นนเบิรงนี่ทิ้งก็จะเป็นจะไรมาบกบกมาบก บยนได้ก็คูปีจูเอาบ่จูใสง่ายได้มงเบ็ดอาง่ด้บ่จูมึงสิมาเก็บอกบเกิงสิาหาต่อโอ้นาจูดคีเาจูดบ่จูตต่อคือสห้ไงดิเนาะป้าท้่อนเอาไดฮะน่มันนตกันแกตะเกียได้นหาต่อกแต่มาเนมัน อันนี้อันเจ็บมันค่อยๆอันตัวจริงเป็นสีน้อน้องมันคือเป็นแบบเปื่อยๆแต่ว่าเวลาข้าวผ่ามันเจ็บลงไพ้ใช้ชุกลงเลาพลาคอนติชั่นผู้ร้ายพาไปเป็นมือขาดแล้วพาไปพาหน่อยไรโอ้ยเขานี่นี่เห็นมาแดงนี่เห็นบ่อนะนี่แต่หน้ามันคืเป็นหน้าเอชซีพี่น้องโอ้เล็บข่อยเอดังไปจับไปหาไอเต้าว่ามันมีขั้นสัตน้องเห็นว่า ม้มาผ่าไปเด้อไพดูมาผ่าไปอันนี้พี่น้องตอนหอกเขามาผ่าไปขวกินเหนอเต่าแทบแสบเนาะมากัดเออไงกินเจ็บอะไร้าบอผ่ากินอยู่เพื่อนฮะวีดีโอวะดโเอ้าขคับอยู่ใส้เลืเต่ามีบกเข่าเอเต่าานะเบสดาบจะคองไห par ้ ไปหลับเของเขาเนาะอุ้ยตาบ้าอยฮัลาหลอัลโห่ฮนลโหลบัลโหลฮัลโหลฮัลโหอฮัลโหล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 ฮัลโหนสัลโหมฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหัลโหลฮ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 ้ลโหโหลฮันโหลฮับโหลัลโ้าฮััลโหลฮัลโัอัลััห้าหดโััโันันััหลันกิ เอาดินทมลกันนี่บ่ายนะโค้งขนได้บอกพอได้เดี๋ยวมันหันดินทมตตลอดเลยมันใบใบมันทนโตมันดินทมมันกับบุ้ยหมากดิบไม่โมล้นเนาะดิบมันเปื่อยแต่กี่งัวก็งัวเนาะทีดนน่าเป็นหมากพี่น้องพี่โด้งอปลาที่ต้องมีแต่กรอบบตัมันที่มันเป็นหมากสีคือเขียวเนาะพี่น้องแต่มันกัดที่เปื่อยหมากมันนะมันทียังเหลือจะไในมันจะสีเนาะแต่กี่งวมันขี่เนาะเอยเตาเนาะเป็นกอบเนาะ เจ้าใคีหาบนเรามันอยู่จะได้ปาดกูตะกี้ยังได้ตะข้าวตะกี้เนาะมากบีบมันบวมมีพี่เนาะมันเบิดหนาแล้วเบิดเนี่ยมันไเป็นเบิร์บ้างเนาะเอานี่หัวเงีบยเก็บโเป็น เป็นกองพี่ว่ามันอันนี้ก็เอาไปล้างเอาแล้วก็จะมาของหัวมันทีอยู่เด็กที่อันนี้จะว่ามันจะแบบว่าผ้าอย่างมันเปลือยเถอะนะเนี่ยมันอยู่น้ำหัวหย่าหัวอย่างแต่ไม่โผล่อันน่้พี่สีได้ให้หามกบุกนี่นี่เห็นเนาะอันนี้เขาเคืออยู่ผ้าพี่นุ้ยแสีบเป็นแสีบพี่น้องเอ้ยมัดไปตากมัดบนบรแษัทได้เอยเต่าขั้นขั้นอันนี้คอยมากเก่งสีไดุ้กแบบผ้าดูไปตากมันแห้งมันเหี่ยวเออมันเสีย มันเบอขหวแห้งแซ่บขัวมันหอมบ่บีเอ้ยผ้ารก็ควรกเซ็บนั่งกินโอตะกี้ก็เสียงคุ้นได้ได้ในกบุกนี่ตะกี้คนมันจะมินหัวเขวาบกเป็นม้ักบกเห็นมาเป็นมาขผลอว่าะไรรีลา่เียมันก็เป็นในบบบีมันเป็นปม้ามันเป็นบรายกันเด้อไฟเสียกมาเจ้าสมัยก็ําก็บบกอ่างตะกี้ไม่ได้ก็หนีนะกบะ โคดต้นใหญ่เลยมีสองต้นพอพี่น้องให้อีกต้นหนึ่งอยู่ใฮะสองต้นต้นโคดใหญ่อาจจะเป็นซีฟว่ามันเป็นซีฟด้วยเฮ้เป็นหาหกซีฟเจ็ดซีฟปีอะครับว่าลอยกัวเมันเป็นผู้เฒ่ถาตอนที่เป่นเถาเนาะลอยกัวปีเลยนะมาก็็เหนลดดนี่เดี๋ยวพี่น้องมาเมื่อนาวาบิมากมั้ง เดี S <S ๋ยวเฉยอันนี้ให้บอกบีอันนี้ให้เบิ่งแกให้เบิ่งสิแกเบิ่งเนาะอันนี้มันก็เป็นหน่วยจังสีนี่เป็นหมากมันแท้ๆที่เขาเก็บเห็นมันมันร้อนแล้วมันร้อนเองมันแบบฝนตกเยี่ยงมันก็แด็กก็งัวบางทีงัวกินกินหัวรอกตัวนี้เข้าไปเดี๋ยวเอาเนี่ยนี่เขาหาเก็บเอาหมากันเป็นั่นเนาะ เลนรกั่าเขาเเดียวบิมือดายมันย่งผวงยาผีๆเออจะบอกผู้ผีหลอกงามหลอกที่ไหนงามหลอกุงทุกายเนาะจากดอกบกันมองมันต้องพี่แท้วงอันนี้เด้พีวงคนรอ่นโบราเนาะวงวงวันมันจะมีบ่ได้ร้อเราพากงที่มันหน่อยหน่อยมีมีเบิร์ดมีเบิร์ดเบิร์ดบีเอสมา

เก็บบงบกบกรุนพาดห้องวซื้อของในงัววันนเราหูุมากเลยที่เตอพี่น้องจริงจริงด้อ้อานโอ้ยโอ้ยต้องใจเด้อนขวงบอยากงูพี่น้องเอ้ยบางพี่เก็บบักบกไป่องมันเดอก ừ ờ, đi kháo gin hãm mì ngon nhanh nó tiki nó ngon nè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  nè ngon nè ngon nè ngon phát ngon nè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  ngon nàng ngon nè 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 จะคนจะว่าสิ่ก่อตัวนมังบกตัวนี้ผมหประาหาคนหนึ่งสองสามสี่สี่คนหาคนจัมันงียบจริงตัวนี้ครับว่าอยู่เกิดขึ้นมาประมาณรลายปีเลยจะคล้องหน้าไว้ แล้วเกิดขึ้นมากเราก็เห็นโลดคุณไดเ่งบ่ออกเข้าว้เลกเกิดขึ้นมาก็เห็นจะดุนต่พอตาแม่ดุนไม่เท่าดุนไม่กลยือนะดุนไม่เท่ายื้ออ่เราเกิดมาก็เห็นนะพวกนี้เขาม่สีมนยังใส่ปีหาเขาอันนี้เขาสิปัปมตอกสิบแปมันนอาสิบั๊มก็มงอัดตปลาสิโถปลาเยี่ยนใส่ปลามาข่าเตาปั๊มันต้องสดายไมัน้ปบ่อยปลามันใหญ่เลย เดือยจะไปเดือยยิ้วเดือยเห็ดอันไหนได้ไหม่นั่งนะที่โต๊ะที่ตั้งเอียงอ่ะนี้อ๋อตุ่นใหญ่ถ้าเอาอันนั้นมะขูกผ่าได้ได้สีมะขูกเข้าแนเพีนนี่เข้าเขา้าแบบตุนใหม่อันนี้เดือดได้นี่ตะเกียบเนาะอืมมันเป็นตะเกียบแบบตุนใหม่มันสักสีมันมีไฟกะมาอันนี้แล้วเปลือกมันหากระเปืือย Đây cây dại cây tื้อ này. tuần thôi <laughs> chứ. Ở bển nán tuần นึง. Ui mụ. Nóng. Mấy quá rồi bỏ đi, ไป้าพาเตือนเบืองนะพ่อพี่น้อยมันจุกค่ะแลวมันโดนไหม้ใหม่แล้วบ๊อบเขียนหัวก่นเฮ้ยตุ้งติงงให้เครืงตาเดียดิเห กุได้ายเอตถนนบเอาบจากกันนี่วันต้งใหม่ใหญ่ไม่ไม่ขอดเนาะคแต่บาทเดียวบ่ต้น้ไอสกงเนาะจะจับจะีได้นกยา a เปบ่าเสี่ยงได้ผ่าเนวเสี่ยงต้องเอาใส่มือซองขางจีเนาะี่นี่นี่โบเราบ้งเด้อโก่าเอามันไงเด้นึ่โบเราบ้างเด้อโบบ้างมึงจวดใสมืองค่ะ โอตัวนี้มันกึนหยาบแทะตึ้หยาก็หยาเพื่นต้มีไนหืมมีไน่เดไนเต็มบ้องเห็นกูพายนไปยังเอาิไนมันออกมาล้วจ้กุ้งไร้ไนตัวนี้มันสีเน่าแล้วบอกว่ะเน่าแล้วนันกูพาคือจวสูงเป็นน้ำบางมาเพื่อนอะบอกว่ามากินมะพาบักโบกน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ มากมามากมีว่ากขมีัะกุุงเทพนี่ขายแต่ว่ามีหมองให้พาเนาะเิ่นเขาจะพาเปล่กมันกองเต็มอยู่พาซุดๆใหม่ๆเนี่ยเสียเนี่ยเสียทุกคนุดขาวหน้ะก๋วยควายหรือกวดควายยังเสียควายมันสีหอมกันยังวาน้องโบพอามีน้องฮะจี แกใหม่ไปจีบมาพี่น้องเราวะถามัน่าบ่พอกันเนาะเกิดคลองงาะนไหนมาเธอเดียวมันบอกเอยเต้า่าในมือเขาด้วยนี่ไม่คอยก็คอยก็เขียนไปหามะน่นปดีขยนไปใหญ่ติดไปเลยเนาะไปประดีดนึงหาม้้าะเหมพกเรามาอาเด้ได้เนาะพี่น้องอาเมยโบสดาจีบมาด้ยจีบได้ปะเ่ย เูาคุกคนอายก่อนแก่เมื่อกี้กุ้งเากอกงมือเาเผาเป็อยนโอ้ักหนีโด้เ้ยเดกี้โอ้ยเดกีผักบุก่ามันมือไปเสี่ยงเลยบุกจิพีให้องมาเลเสี่ยงอกบเ่จิ้มฮะเันมือถาบุกง่ายองเด้อเนาะจิ้มง่ายมาเนี้เสี่ยงทำให้กิน นี <Bond> ่เป็ดผ่าพ <os> hmm. ันมือบ่อบ่อจริงๆผ่าผ่าพันมือเอนี่โอ้จีบอมอนกสิพี่น้องแล้วก็แตกสับตะกี้เมื่อตอนแม่ได้ตะกินแากได้เมื่อตอนแม่เงี้ยก่อนตอนนี้เขาก็ะสีได้เมื่อไเนาะพมาี่น้องใส่บวบเหี่ยวบวกเขาอันดีหมักบวบเขาจะกระได้เก็บเต็มเนาะพี่น้อพวกคนผ่ากินขเข้าไปเก็บได้โกมูมามเนาะพี่น้องกระสีเมื่อไงล่ะ Give mục kiếp Give back Kiếp the phone out bác sĩ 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 bác bác sĩ bác sĩ bác này bác sĩ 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 เฮ้ยไมอหมอป่วยที่ขมอเจ้ากลัวใจะเป็นผู้ตามนี่วเออเหตุยข้อเหตุขมอก็ใช่เหด้ก็ใช่ถ่ายจะเป็นคนเห็ุตอนตอนนักไปเตนยุ้อฮะตอนนันจักเตะวัน้าว้าเห็นมิดเตนยอะกรจายโบสุตาไปกินน้ำน้ำกิ่นเหรอตียยเต้า จะนอนใครนอนอยู่ไหนใครจ้ากินอยู่เตียงแล้วนี่เดี่โอ้ลุงกี้ก็ควยเไปคุยไปมึงมีคนนอนนอนนอนนี่เนาะนอนดมนอนนอนไหนเละถ้าเผาไปลองก็ได้เนาะเออจะอะไรจะทงแต่เราไปลองจ้ะ10นะซิบคุณมันหลายลายโบเลยคุณนายตองมดทำอีสมึงโบนให้มันนอนก่อนโบแมนนี่โบนไปเห็ดมึงขย่าวอเออมึงก็ไปขย่าวซะโบไม่ควรกินทุกสัตวตองตี คุณห้าต้มแกนใหม่ด้ยกมีฝ้นมีฝุ่นต้มแกนจอนเพาะวจอดสิตาจม่สัอกกูเห็นมันมันนอนกูเห็นมันะบอกจอดนะใชเพืเพื่ออย่างไปเนเอามาเนาะพี่เนอเอามาพาท่เทียงเราบะบีมาเลย เก็บมาบักได้ไม่หนึงพอไม่พี่น้องว่าเห็นวกาสุปกินได้ไหมกินก็ใส่หนีไว้กินกับเขาเขากิน้วพี่หน่ฮะาเบิดน่ยกนกถูกไปเอาไปกินเนี่ยเพื่อนกินน้ำขากูได้โย่ไปกินกินเลไปอยากกินขาวเขาัง่ในกินขาวสรมได้ที่กินกนจังน ไอไอกินก็เข่าก็ไดรผู้เถ่าพูนมากกินก็เข่าอันีกระปูวอกซุปกินจี้กระปูกินพี่น้องแซ่บแซ่บม่รู้มันเลยเหรักบบกกระมั้นีะยังกระปูย่านี่มันมันพ่น้องจะมักไหมเหรอจำเกลือจำเกลือพี่น้องจะจำได้มัที่เข้มกูอยกพากินโดนสีกลัวมันให้นี่ยกินยังีน่อ้อยแต่กลัวมันผลไม่หัวกัวคอยมักมันเลยัวกน กูกินอะไอืมแบบแค้กิงเจ็บมันก็ไค่กินหรอกินแต่กินทำมันนอกอ่ะเพก็ม่นีาการอาอันนี้ฝากใม้เขาอยู่เขากับ้าเป็นคนช่วงอาชีแบ้านมือช็กตที่บบก็ต้องเอาไปวดหน่วยอนาะ้นชอตกับบมี่ยังโม่ยัง็ตเดีเอาไปคายะีเดียวงหน้าคายค้ายหนามจะกีนยังมีก็บบเหลือครับ Gimmo gimmo. mà cảnh là. À, không? Ừ. Có nắng bóc. Cách nhanh chóng bên nhanh. Cách kín tay. Một tay mãi, ung kín Có mẹ kín nó. có mấy năm. Mười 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 ก็าานหน่อยช,ชมีาชวนภาษาหน่อยช่พี่ตออาการามาคลินิกกีสิแตข้อตเดต้องเพิ่มพ่นองข้อตัไปใส่ข้อตัวได้่อนเนะาะแต่ก็ขอบคุณขอบใจพ่อพี่น้องเ้อที่เขามาติดตามนะครับช่วมบบีเด้อขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องใจพี่งที่ติดตามช่วงของเขานาะแม่นรบบฝากดากุ้งเซ่เพื่อเป็นกลังใจให้เขาเนาะ เจอกันมาคิดหนาเด้อพ่อพินะเหนวอา